ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถเฮ็ดได้สิย่างไปเฮ็ดงานได้ดอกบัดนี้กั้งห่มลมกะสิพัดเด้บัดนี้พี่น้อง เบิ่งแน่ มืดฟ้ามัวดินตกมาคักมาแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีพี่น้องเวลามันเปลี่ยนเนาะค่ะ พุ่นน่ะเทิงลมเทิงฝนพี่น้องพุ่นน่ะข่อยย่างไปเข้าไปในโรงงานปั๊มบัตรนี่เป็นกิโลพุ่นนี่พี่น้องอันช่วงปั๊มบัตรนี่บ่ไกลดอกค่ะนี่เป็นตึกสูงๆนี่ล่ะค่ะแต่ว่าย่างไปแผนกที่จะไปทำความสะอาดแม่พี่น้องเป็นกิโลกิโลพุ่นเด้ ลมก็ลมบัดเนี่ยพี่น้อง มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะอยู่เมืองนอกเนาะจ้า อันคันฝนบ่ตกนี่ต้นไม้พี่น้องงามปันวิวในนวนิยายพุ่นเด้อืม ยามหิมะตกลงมานี่งามพี่น้องอืมแต่ว่าให้ทนความหนาวเอาเนาะจ้าเนาะ ชีวิตประจำวันของยายนั่นพี่น้องฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องออกมาเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ สู้เพื่อปากเพื่อท้องไปล่ะจ้าพี่น้องจ้า ฝนตกคักเด้พี่น้องนี่ พุ่นน่ะลม นี่ คันกั้งห่มไปก็สิพัดห่มซะแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถล่ะจ้า เอาแต่สิเศร้าไอ้ผลซ่าจักหน่อยจักสิย่างไปเนาะค่ะเนาะ เขาซ่าก็บ่เป็นหยังดอกที่อนุโลมเป็นยามฟ้ายามฝนเนาะค่ะพี่น้อง ตกคักตกแน่จ้ามึงแน่ เอ้ยพี่น้องฟังเสียงเอารถข้างนอกรถนี่จ้า เฮ้ยพี่น้องแห้งก็แห้งคักซ้ำพ่อเหมือนมากกระดอกกระแดละเนาะค่ะ อืม นางเบิ่งฝนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตกแห้งๆ เทลงมาเทลงมาตกแห้งๆให้บักแตงเป็นหน่วย ตกค่อยๆให้อ้อยเป็นลำเพิ่นว่าเนาะ ตกมาตกมาพี่น้อง พุ่นน่ะทางพี่แห่งมืดคักเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ฝนตกมาแล้วบ่แล้วหนาวพร้อมพุ่นน่ะรถก็พอรถมาขนเอาของอะพี่น้อง อันนี้ข่อยนั่งอยู่ว่างจอดรถเด้อพี่น้องเด้อก็สิเป็นสีม่วงๆฟ้าๆมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า แหมจังได๋ข่อยยังสิเข้าไปเฮ็ดงานได้เนาะพี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่แท้ ข่อยก็ลืมเอาผ้าห่มเข้ามาไว้ในรถนำพี่น้อง ที่จริงหน้าหนาวต้องเอาผ้าห่มติดรถไว้เนาะค่ะ ป๊าดเบิ่งแม่พี่น้องฝน ตกคักตกแน่ ไข่แต่ฝ่าบ่ห้องพี่น้อง แต่ลมอยู่เนาะจ้ะ นั่งอยู่ในรถเบิ่งฝนตกพี่น้องข่อยเข้างานบ่ได้ข่อยย่างไปบ่ได้พี่น้อง ได้เวลาเข้างานแล้วก็สิเลทแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะฝนก็ได้ เศร้าในท้อนให้ได้ย่างไปเฮ็ดงานแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้า อืม ทางนี้มืดคักอันนี้นี่หน้าต่างรถเด้พี่น้องนี่ โอ้ยข่อยยัง ไปไกลดิพี่น้องเป็นเกือบเป็นโลโลกว่าพุ่นนะย่างเข้าไปเฮ็ดงานแม่จ้ะ โรงงานมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เศร้าง่ายบ่เนาะเนาะ เศร้าในท้อนฝนข่อยหนาว ตกคักตกแน่เนาะ